พระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน นายณภัทร เสียงสมบุญ ทำเอาแฟนๆ ใจฟู เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้เผยภาพบ้านหลังใหม่ ย่านพัฒนาการ ที่ตั้งใจสร้างให้เป็นเซฟโซน พื้นที่ส่วนตัวสำหรับพักใจในวันที่เหนื่อยล้า บ้านหลังนี้ไม่ใหญ่จนเกินไป แต่เต็มไปด้วยความหมาย มีทั้งหมด 2 ห้องนอน โอบล้อมด้วยสนามหญ้าขนาดกำลังพอดี และต้นไม้เขียวขจีรอบบ้าน บรรยากาศสงบ ร่มรื่น ดูสบายตา เหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศท่ามกลางธรรมชาติ ภายในตกแต่งสไตล์มินิมอล โปร่งโล่ง เน้นรับลมธรรมชาติเต็มที่ เพราะตัวบ้านหันไปทางทิศใต้ ทำให้มีลมพัดผ่านทั้งวัน ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา นายเล่าว่าชอบใช้เวลาว่างมานั่งพักเงียบๆ ที่บ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นอ่านบทละครใหม่ ชมวิว หรือแค่ปล่อยใจไปกับธรรมชาติ เพราะทุกครั้งที่กลับมาที่นี่เหมือนได้รีเซ็ตตัวเองใหม่ จนพร้อมลุยงานต่อ หลังโพสต์ภาพบ้านออกไป แฟนๆ พากันคอมเมนต์ชมไม่หยุด บอกว่าบรรยากาศดีเหมือนเขาใหญ่กลางกรุง ทั้งอบอุ่น น่ารัก และเป็นตัวตนของหนุ่มแบบสุดๆ เรียกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่คือพื้นที่แห่งความสุขของผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่ง ที่แฟนๆ ต่างรักและเอาใจช่วยเสมอ